สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ <laughs> เสียงจะเบาไปหน่อยนะคะ วันนี้วันพามาเก็บผักป่าตั้งแต่ 7 โมงเช้าค่ะ กับวิวบรรยากาศชนบทอีกฟากหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือบ้านจะอยู่บนยอดเขาอะค่ะ ตอนนี้วันปั่นจักรยานขึ้นมาบนยอดเขาแล้วนะคะ และกำลังจะลงจ้า นี่ค่ะ ดูวิว ฟังเสียงน้ำตก เสียงธรรมชาติฟินมากเลย คือช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยนะคะ เราก็เลยต้องมาเก็บผักป่ากันตอนเช้าๆค่ะ มันจะได้มีน้ำค้าง ผักจะได้สวยๆนะคะ เจอดอกไม้ป่าด้วยค่ะ สวยจังเลยนะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพาชม อันนี้คือต้นโกฐจุฬานะคะ นี่ ลักษณะต้นและใบของเขาค่ะ เป็นยาเป็นสมุนไพรสรรพคุณแบบเยอะมากเลยนะคะ หาง่ายสังเกตง่าย ต้นมันจะมีสีขาวแล้วก็สีแดงแบบนี้ค่ะ อันนี้คือยอดอ่อนๆ เอาไปทำลวกจิ้มน้ำพริก แล้วก็ผัดไฟแดง แล้วก็แกงจืดใส่ไข่ค่ะ ผักชนิดนี้นะคะ นิยมแกงจืดใส่ไข่ แกงจืดใส่เต้าหู้ไข่ แซ่บเลยจ้า ดูค่ะ อุ้ยยอดอ่อนๆ นี่นะคะ โกฐจุฬาจ้า กอนี้แบบงามมากเลย แล้วก็เป็นกอที่ ใหญ่มากๆเลยค่ะ คือปกติเขาจะเกิดเป็นต้นเล็กๆนะคะเป็นต้นเดี่ยวๆค่ะ แต่ตรงนี้คือเป็นกอใหญ่มากเลยจ้า นี่ค่ะ โกฐจุฬาจ้า เดี๋ยวสรรพคุณทางยานะคะ เดี๋ยววันจะบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวไปเปิดตำราเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าพาพี่ๆน้องๆมาเก็บ ต้นโกฐจุฬาค่ะ แล้วรอชมนะคะว่าวันนี้เราจะได้ผักอะไรกันบ้างจ้า หาง่ายค่ะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ คือใบเขานะคะจะเหมือนกับ ต้นดอกดาวเรืองบ้านเรานะคะ แบบนั้นเลยนะคะ แต่ดอกนะไม่ใช่ดอกดาวเรืองนะ ดอกมันจะเป็นพวงๆเหมือนดอกหญ้าแบบเนี้ย คือตอนนี้มันเป็นต้นฤดูกาลนะคะ มันจะอ่อนอยู่ค่ะ มันก็ยังไม่ออกดอกนะคะ นี่เดี๋ยววันพาไปดูยอด เดี่ยวๆ นี่นะคะ โกฐจุฬา เขาจะเกิด อันนี้น่าจะเป็นลำต้นเก่าเขาค่ะ เป็นกอเก่าที่เกิดซ้ำทุกปีนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ฝรั่งจะงง ฝรั่งจะจอดรถดูเรา โอ้ยอันนี้หักไป หักแล้วเห็นวิวไม่สวยเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นหญ้าเลดี้นะคะ สรรพคุณทางยาเหมือนยาสตรีเบนโรค่ะ เป็นสมุนไพรนะคะ คือ เท่าที่วันจำได้คือขัดปัสสาวะ ประจำเดือนมาไม่เป็นปกติ ปวดท้อง เป็น อาการปวดของผู้หญิงเวลาประจำเดือนมาไม่เป็นปกตินะคะ คือเขาจะเอาไปทำเหมือนกับทำชาแล้วก็ชงดื่ม แต่วันออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าวันไม่เคยกินค่ะหญ้าเลดี้นะคะ คือบางทีน่ะไปเจอยอดมันอวบๆแล้วก็ไม่ได้กินค่ะ ไม่ได้เก็บนะคะ พามาดูค่ะ แล้วเวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นตามทุ่งหญ้านะคะ คือคนที่เขาใช้เป็นยา เขาจะขุดไปทั้งรากและใบและดอก แล้วก็เอาไปตากทำชาค่ะ แต่เวลาเขาขึ้นคือเขาจะขึ้นแบบนี้เลย เดี๋ยววันพาดูนะคะ ขึ้นแบบเป็นกลางทุ่งหญ้าค่ะ แต่ว่า ถ้าตรงไหนมันมียอดอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะลอง เก็บไปกินดูไหม <laughs> แต่ว่าเหมือนที่วันบอกค่ะ วันกินผักหลายชนิดมากเลย คือบางอย่างก็เรียนรู้เอาไว้นะคะ อย่างอันเนี้ย หญ้าเลดี้ไม่เคยกินเลยจ้า ลักษณะของเขาค่ะสำหรับคนที่อยากได้สรรพคุณทางยานะคะแล้วก็วิธีการทำยา ทำเป็นชาเดี๋ยววันจะแนบไว้ท้ายคลิปนะคะ นี่ค่ะเวลาเขาขึ้นเขาก็จะขึ้นแทรกกับต้นหญ้าแบบเนี้ย แต่มันเป็นยานะคะสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่อง ของ วัยทอง <laughs> เขาเรียกแบบนั้นถูกไหม ต้นมันและใบมันดอกมันจะสวยมากเลยค่ะอุ้ยตรงนี้ขึ้นเป็นดงเลยจ้า ตรงนี้ขึ้นเป็นดงสวยมากเลยค่ะ สรรพคุณทางยาเพียบนะคะ นี่ตรงนี้กำลังอ่อนๆเลยจ้าอยู่ในบรรยากาศ ทุ่งหญ้าที่เขาปล่อยรกร้างนะคะ เกิดทุกที่ที่มีทุ่งหญ้าล่ะค่ะหญ้าเลดี้ ดูลักษณะใบมันสวยมากๆเลยนะคะใบยังกระดอกไม้ นี่ มันก็สวยนะเดี๋ยวเราเก็บแบบ ยอดอ่อนๆลองไปกินเป็นผักสดดูค่ะ เราลองเก็บไปชิมเนาะ ไหนๆเราก็รู้สรรพคุณทางยาแล้วนะคะ กินแบบไหนล่ะกินใบมันเนาะ ลองนะคะพี่ๆน้องๆชิมชิมชิมอุ้ยมีหญ้าตั๊กแตนด้วยค่ะ เราลองเอาไปชิมค่ะเฉพาะใบอ่อนๆแล้วกันค่ะ <laughs> ครั้งแรกครั้งแรกเอาไปกินเป็นผักนะคะไม่ได้เอาไปกินเป็นยานะจ๊ะ เอาไปขอลองนิดหน่อยนิดหน่อย แต่มันคงไม่มีอาการแพ้ด้วยความที่วันแพ้คราวที่แล้วนะคะ ที่กิน fireweed วันเลยระวังคือไม่ได้ระวังหรอกกลัวกลัวไปหมดเลยจ้า นี่นะคะแล้วตรงนี้ยังมีหญ้าตั๊กแตนด้วยหญ้าตั๊กแตนที่แบบ อวบสวยมากค่ะนี่ เวลาเห็นมันอวบๆแล้วมันก็ ตัดใจไม่ได้เลยนะคะ คือตรงนี้มันเป็นสนามหญ้าที่เขาไม่ใช่สนามหญ้า <laughs> เป็นนาร้างค่ะที่เขาไม่ได้ทำนานะคะ วันนี้เราออกมาเช้าค่ะอุ้ยมันก็จะเก็บได้สวยแบบนี้เลยค่ะ หญ้าตั๊กแตนนะคะเดี๋ยวให้ดูต้นชัดๆจ้า นี่นะคะมันจะขึ้นมาปนกับหญ้าแบบนี้ค่ะแต่ว่ามันจะมีปล้องๆแบบเนี้ยคือเราก็จะรู้ทันทีว่ามันเป็นหญ้าตั๊กแตนเพราะว่า มันมีปีกๆป้องๆค่ะ อร่อยเหมือนถั่วกลิ่นเหมือนยอดถั่วกินเป็นผักสดนะคะ นี่โอ้ยสวยจริง คือตอนนี้เช้ามากวันนี้วันปั่นจักรยาน7 โมงเช้าจ้า เพราะว่าวันอยากมาเก็บผักที่มันมีน้ำค้างค่ะคือช่วงนี้ฝนไม่ตกนะคะโอ้ยถุงมือ <laughs> จักรยาน <laughs> ขออภัยด้วย จาก ตรงแฮนด์จักรยานมันจะเป็นสีดำถุงมือดูโอ้ย เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะวันเลยไม่ได้ถอดถุงมือออกค่ะ นี่ค่ะ ต้องยอมถอดถุงมือ นี่ยอดอวบๆยอดอวบจริงๆนะคะ ขึ้นกับหญ้าเลย เดี๋ยวนะ ดูว่าต้นนี้ใช่ต้นกุ้ยช่ายไหม <laughs> อันนี้น่าจะเป็นหญ้า <laughs> อันนี้เป็นหญ้าค่ะ ดมดูแล้วนะคะ ใบแหลมๆเนี่ยนะคะ นี่หญ้าตั๊กแตนจ้า เดี๋ยววันลองหา ที่มัน ขึ้นเป็นกลุ่มนะคะ ให้ดู คือตรงนี้มันขึ้นเดี่ยวๆค่ะ ต้องเก็บ เรียกว่าต้องเก็บทีละยอดค่ะ มันจะคนละตัวกับกระถินฝรั่งนะคะหญ้าตั๊กแตน อันนี้คือหญ้าเลยนะคะ เจอยอดกระถินฝรั่งจ้ากำลังออกดอก สังเกตง่ายๆคือมันมีดอกนะคะเฮ้ย ยอดอ่อนมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เรียกว่าสวยเลยนะคะ ยอดสวยมาก วันนี้เราอาจจะแบบเก็บกันหลายอย่างแต่ว่าอย่างละไม่เยอะแล้วกันนะคะ นี่จ้าโอ้ย อันนี้เรียกว่ายอดอวบอวบ มันคือถั่วหวานนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า เวลาเขามีลูกอะลูกมันเป็นถั่วเลยนะคะ ฝักเขาเป็นถั่วเลยค่ะ นี่ไอ้ที่อยู่ในร่ม ฝรั่งนะคะเขาเดินมาดูวันเก็บผักแล้วเขาบอกว่าเธอผักชนิดนี้น่ะเขากินแต่ดอกนะเขาไม่กินยอด <laughs> พี่ไทยกินยอด วันเลยบอกว่าอ๋อขอบคุณค่ะ แต่ว่ายอดมันนะคะอร่อยมากเลยจ้ะนี่ สวยมากค่ะ คือ <laughs> เขาจะจอดรถดูบางทีเขาก็ไม่ถามนะคะเพราะว่าสวีเดนเขา มีความเป็นส่วนตัวเยอะมากอันนี้มันอยู่ข้างถนนนะคะแต่ว่าเป็นถนนทางเข้าป่าค่ะ ถนนปั่นจักรยานนั่นเองนะคะ มันอยู่ข้างทาง ไกลจากถนนหน่อยแหละ ถ้ายอดที่มันออกดอกแล้วมันจะเหนียวเหนียวค่ะแต่ว่า รสชาติเหมือนถั่วนะคะ แต่ถ้ายอดที่กำลังออกแบบนี้เล็กๆเนี่ยคืออร่อยเลยจ้ากรุบกรอบเลยนะคะ กรอบเป็น ต้นถั่วงอกเลยค่ะ อันนี้เพิ่งแตกออกมาค่ะ แบบนี้อ่อน สวยอวบมากค่ะ แล้วก็ปั่นจักรยานชิลๆแล้วก็ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้คือ 7 โมงเช้าสวีเดนค่ะ แสงแดดจะเริ่มออกตั้งแต่ตี 4เลยนะคะสว่างแป๊บเดียวเอ้ยสว่างยาวนานมืดแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเราปั่นจักรยานลงเขากันค่ะซึ่งตรงนี้มันเป็นทางชันมากเลยนะคะ วันไม่แน่ใจว่าวันจะถือกล้องได้ดีแค่ไหนแต่นี่เลยค่ะบรรยากาศสวีเดนเมืองชนบทสวีเดนจ้า แดดกำลังออกสวยมากเลยค่ะนู่นข้างหลังเป็นยอดเขานะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะแล้วก็เอาผักที่เราปั่นจักรยานนะคะเมื่อกี้ ออกไปตอนเช้า มาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะก็วิน้ำยังหยดๆอยู่เลยนะคะเอามาแช่น้ำเย็นกับเกลือไว้ค่ะเพราะว่ามันจะชอบมีแมลงตัวเล็กๆค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับไรนะคะมันไม่ใช่เป็นตัวไรนะแบบเล็กๆแบบนั้นนะมันบินได้ด้วยนะคะวันก็เลยจะแช่น้ำเย็นกับเกลือค่ะเพื่อที่จะให้มันตัวแมลงมันออกมาแล้วเราก็ทุกอย่างตรงนี้กินเป็นผักสดได้หมดเลยนะคะพี่ๆน้องๆจ๋าสำหรับวันนี้นะคะวันก็ต้อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่รับชมและให้กำลังใจมาดามบ้านนาสวีเดนด้วยดีเสมอมาค่ะช่วงนี้นะคะปั่นจักรยานเก็บผักป่าทุกวันโดยเฉพาะเช้าๆเดี๋ยวพาไปเก็บผักอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า